ณงาน EnderCon บอกฉันหน่อยละกันถ้าเจอรูเบนที่ไหนอ่ะ มันต้องอยู่ แถวนี้สักที่แหละนะ
Gotta be here somewhere.
I hope you're right.
ขอให้เธอพูดถูกละกัน แล้วก็เรื่องที่จะไปตกลงกันน่ะ
So,
เธอต้องให้ฉันพูดนะ โอเคไหม
okay? I just don't want anything to screw this up. Or anyone.
ก็ได้เธอจัดการเลย
And if you want to be really useful,
และถ้าอยากเป็นประโยชน์ก็ทำตัวให้น่า นับถือขึ้นนะ
keep up intimidating.
Like this?
I'm less scared of you than scared for you.
Jesse.
And Petra?
ง่ายทุกคนก็รู้จักเพทากันอยู่นะ ตอนนี้เราก็สนิทกันแล้วอ่ะ ซี้กันมากๆด้วยแหละ เราบังเอิญเจอกันตอนที่ฉันกำลังตามหารูเบนน่ะ หาไม่เจอเหมือนกัน เดี๋ยวมันก็กลับมาไม่ช้าก็เร็วน่ะ ฉันเชื่อ
I saw him.
ฉันเจอมันแล้วแหละ แต่ว่าเราโดนฝูงซอมบี้โจมตีน่ะ ฉันก็เลยบอกให้มันวิ่งหนีมาก่อนไง
Run, it was for his own good.
แล้วเธอไปทำอะไรในป่านะเพตรา พอดีฉันเดินผ่านไปเห็นเจสซี่เขากำลังร้องอยู่ ฉันก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยนะ
I would have been Spider-Man if she hadn't found me.
ขอโทษนะที่พวกเราไม่ได้ไปด้วยอะ
But
ดูนี่สิ เราชนะนะ
what?
Looks like abandoning friends in their time of need paid off yet again. Our Enderman is so lifelike, I don't even want to glance at it. We did okay, didn't we?
I still wish I'd gotten that part in the back to look better.
I could have fit more fireworks in there, somewhere.
เราต้องฉลองกันหน่อยแล้วแหละ ใครเอาบ้างฉันชอบปาร์ตี้ทุกอย่างเลย
In.
โดยเฉพาะปาร์ตี้ที่ฉันได้ฉลองชัยชนะเนี่ย
Winning.
ได้เวลาที่ฉันจะเป็นแขกผู้ทรงเกียรติแล้วสินะ
Hey, Jesse,
นี่เจสซี่ ได้เวลาที่เราจะไปดูไอ้นั่นแล้วแหละ ไอ้นั่นน่ะ อ๋อ ใช่ ไอ้นั่นนั่นเอง
Subtle.
Yeah.
ฉันกับเอ็กเซลจะเข้าไปที่งาน EnderCon นะ ไว้เจอกันที่นั่นแล้วกัน
On anyway.
เห็นคนบอกว่ามีเค้กแจกฟรีที่ซุ้มแผนที่ด้วยแหละ รีบไปดีกว่า เร็วเข้าเราต้องรีบไปเจอเขาที่ตรอกตรงนั้นน่ะ ในนี้มืดมากเลยอ่ะ
Dark. Very dark in here.
แปลกจัง เขาบอกว่าในตรอก มืดๆใกล้ประตูนี่แต่ไม่เห็นจะมีใครเลยอ่ะ
Said the dark, creepy alley but he's not here. Maybe he's late.
เธอแน่ใจนะว่าใช่ตรอกมืดๆที่เขานัดไว้น่ะ
Creepy alley he meant?
Hmm.
แน่ใจสิ
Was.
โอเคแผนใหม่
New plan.
ให้เธอรออยู่ที่นี่นะ เผื่อว่าจะเป็นที่ที่เขานัดน่ะ ส่วนฉันจะออกไปเดินหา
And I'll look around. I guess I could have heard him wrong. Then again, I've never gotten a meetup spot wrong before.
ได้เลย เดี๋ยวฉันเฝ้าที่นี่ไว้เอง ขอบคุณนะเจสซี่ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวฉันก็กลับมาแล้วแหละ
He shows up
ถ้าเขามาก่อนก็ช่วยล้างเขาไว้หน่อยละกัน แล้วนี่เธอเป็นใครกัน
I'm waiting.
ผมเจสซี่น่ะ แล้วคุณเป็นใครอ่ะ
You. I'm
ถ้าเธอเป็นคนที่นี่ เธอก็ต้องรู้จักฉัน สิ
supposed to be. Give me one good reason why I should
เฮ้ย เดี๋ยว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 
out of here right now.
Well, I'm a very busy man.
ฉันมากับเธอนะ
My duties with her,
ฉันต้องตกลงกับเพตราไม่ใช่เธอ
not her partner. She'll be here, but we can get started without her. You have the skull? Uh, well...
Ivor!
นี่เพื่อนของเธอเกือบจะทำให้ข้อตกลงของเราอ่ะถูกยกเลิกแล้วนะ
Deal.
เอาขอโทษทีแล้วกันที่ฉันทิ้งเพื่อนฉันไว้อะตอนที่ฉันไปตามหานายอะแต่ตอนนี้ฉันมีสิ่งที่นายต้องการแล้ว
Ah, no, that's I've got what you asked for.
If you have what you promised us. You didn't
เฮ้ยตอนแรกเธอก็บอกเองแล้วไม่ใช่เหรอว่าเธอไม่มีเพื่อนน่ะฉันไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์นะ
surprises.
แล้วนี่คือคนที่เธอคุยด้วยงั้นเหรอฉันว่านะเราควรที่จะยกเลิกข้อตกลงทุกอย่างเลยอะตอนเนี้ย
Thing off.
เพื่อนฉันโอเคน่ะ
Right, Jesse?
นายไม่มีปัญหาใช่ไหมเจสซี่
Let's not be too hasty, okay? This is just a little misunderstanding.
ฉันก็โอเคนะถ้าเขาโอเคอะเรียบร้อยกันดีนะโอเคกันทั้งคู่
Cool.
Proceed then.
งั้นฉันจะเอาเพชรล่ะ รับไปสิน่ะมันเป็นของเธอแล้ว อืมนี่มันไม่ใช่เพชรนี่นา
No,
ไม่นะนี่มันลาพิส
of all the dirty, underhanded tricks to pull. I can't believe that guy got one over on me.
Let's go after him.
ฉันจะต้องได้เพชรหรือไม่ก็กะโหลกคืนมา
Back.
และเขาจะต้องชดใช้ใช่ไหม
Right?
Come on.
เธอเห็นเขาบ้างหรือเปล่า
Lost him.
งั้นเราก็แค่ต้องตามหาเขาอีกทีนึงอะ
Go.
ไป โอเคตอนนี้เราก็ได้เล่นแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินสำรวจนะฮะเออตามหาไอ้คนเมื่อกี้นะชื่ออะไรนะชื่อไอวอลใช่ไหมเออไอวอล
There he is! Gabriel!
อ๋อนี่ไงเกรเวียนนะฮะโอ้โหมีการ์ดการ์ดยืนเฝ้าอยู่ เฮ้ย โอ้โหแฟนคลับหนาแน่นนะฮะสี่ผู้พิทักษ์นะฮะ The Order of the Stone แห่งโลก Minecraft Story Mode นี้ ผู้พิชิต Ender Dragon งอ เจอลูคัสนะฮะเออเข้าไปทักมันก่อน เผื่อมันเห็น
What's up?
เป็นไงเป็นไงแล้วนายล่ะเป็นไงแล้วนายล่ะเป็นอะไรล่ะ
What's up with you?
ก็ฉันพูดแล้วไงว่านายเป็นอะไร
Nothing.
อืมเฮ้ยยินดีด้วยนะที่นายชนะ
Congrats on the win.
แต่ฉันคิดว่าดวงประทีปของฉันเนี่ยมันก็เจ๋งอยู่นะแต่พวกนายก็ทำได้ยอดเยี่ยมอยู่นะ
I mean, I thought the whole monster theme was plenty cool, but fireworks too? It was Sorta cool.
นี่นายรู้ไหม หมูฉันต้องบาดเจ็บเพราะเพื่อนของนายอ่ะ โอเค แต่ฉันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องพวกนี้นะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะหายไปแล้วอ่ะ
Sorry.
เฮ้ย ขอโทษนะ ฉันหวังว่านายจะเจอเขาอ่ะ เฮ้ย แล้วนายบังเอิญเห็นผู้ชายผมยาวเครายาวทำท่าทางแปลกๆ เดินมาแถวนี้ไหม ฉันไม่เคยเห็นเนี่ย
Why?
เขาหลอกเอาเพชรไปจากเพตรานะ
Diamond
ว้าวใครก็รู้ว่าอย่าไปแหยมกับเพตราถ้ายังรักชีวิตอยู่อ่ะ
I know what's good for you.
เดี๋ยวฉันดูให้แล้วกันโอเคไหม ขอบใจมากฉันดีใจจริงๆ แล้ว
Uh,
เราหายโกรธกันหรือยัง
we're cool?
ใช่ หายโกรธแล้วล่ะ
Cool, cool.
ไว้เจอกันนะลูคัส
Yeah, see ya.
โอเคเนาะ เราก็มาหาต่อแล้วกันเนาะ เราได้เป็นเพื่อนกับลูคัสแล้วเนาะ เออ เป็นพวกแก๊งโอซิลอนนั่นแหละ เออ เป็นคู่แข่งของเรา คู่แข่งตลอดกาล
I see you now.
ที่เป็นเพื่อนกันแล้ว <laughs> แหม
Wow.
นี่มันพวกทีมสวะไม่ใช่หรือไงอ่ะ หมูของนายเป็นไงบ้างล่ะ
How's your I hear intense heat causes brain damage. It does boost the flavor something crazy, though.
Aiden, you idiot.
Hey, who you calling an idiot?
You, now move.
Hey.
นี่นายจะไปไหนนะ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
Oh, I'm sorry.
ไปให้พ้นเลยนะ
I said I was sorry. Ruben,
รูเบนนั่นนายเหรอ
you?
Get your pork chops here, fresh off the bone. Nothing sticks to your ribs quite like a juicy pork chop.
รูเบน มีปัญหาอะไรอ่ะ นี่คนกำลังทำมาหากินอยู่นะ นี่มันหมูฉันนะ โอ้จริงเหรอ ฉันเห็นมันในป่านะ แต่มันเป็นหมูที่วิ่งไวมากเลย
It's in my pig. Not the fattest pig I've ever seen, but he should cook up real nice anyway.
ได้โปรดเถอะนั่นเพื่อนฉันนะ
To me, he's inventory.
แต่กับฉันมันเป็นเหมือนสินค้า
I might be amenable
ฉันจะยอมก็ได้ถ้ามีอะไรแลกเปลี่ยนนะ ไม่ใช่ว่าเธอจะมีค่าอะไรขนาดนั้นหรอกนะ แต่ฉันก็แค่อยากจะได้อะไรแลกเปลี่ยนนะ
Some kind of return on my investment. Otherwise, it's straight to the slaughterhouse for this one.
Give
เอา
me back
หมู มาให้ฉัน
All right, you little maniac, fine. Take him. It's yours.
Come on, Ruben.
ฉันขอโทษนะรูเบน ฉันไม่น่าปล่อยให้นายออกจากป่าไปคนเดียวเลย จำเรื่องที่ฉันจะต้องไปจัดการกับเพทราได้ไหม สรุปสั้นๆนะ ฉันกับเพทราไปเจอเขามาแล้ว แต่ว่าเขาโกงเพทรา ตอนนี้พวกเรากำลังหาเขาอยู่น่ะ ได้เลยเดี๋ยวฉันจะช่วยนะ เจอร่องรอยอะไรบ้างไหม เมื่อกี้ฉันคิดว่าฉันเจอเขาแล้ว แต่ว่าดันทักผิดคนน่ะ เฮ้ยนั่นไงเขาอยู่นั่นไง ดูเหมือนว่าเขากำลังจะตรงไปที่โซน วี ไอ พี นะ แต่เราต้องผ่านพนักงานคนนั้นเขาไปก่อนน่ะ
Let's go.
ไงหวัดดี
Yeah, hey.
เราต้องทำยังไงถึงจะเข้าไปข้างในได้เหรอ เอิมก็ตั๋วไง
Get out of our way. We need to get inside.
ฉันหวังว่าพวกนายจะมีตั๋วนะ แต่ถ้าพวกนายไม่มีตั๋วน่ะ ฉันก็ให้พวกนายผ่านไปไม่ได้หรอก
Chicken! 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 It's gone. You're totally fine. You're totally cool dude.
ทำไงดีล่ะ การแสดงนี้บัตรหมดไปตั้งนานแล้วอ่ะ
Sold out for ages.
Could bust right through. I just need a little wind-up room.
Any other bright ideas?
Look around and see if you can find anything.
Shoot, shoot! Get out of here!
Usher is afraid of chickens.
จะว่ายังไงถ้าฉันจะทำลายเครื่องนี่เพื่อให้ไก่หลุดออกมา และกลายเป็นจุดดึงดูดความสนใจครั้งใหญ่เลยไง เธอต้องทุบกระจกนั้นให้แตกก่อนนะ จะไปเอื้อมถึงได้ยังไงกันล่ะ ก็ลองหาดูรอบๆก่อนสิ น่าจะมีอะไรที่พวกเราทำได้บ้างแหละ
I need to reach that window, but the fence is in the way. And I don't think I can mess up the fence if he's around. Hmm. Bet I could reach that glass with a slime block.
อ้าวเฮ้ยเราเจอกันอีกแล้วนะเป็นยังไงบ้างล่ะ เออ ขอบล็อกสไลม์บล็อกหนึ่งน่ะ ที่นี่เราไม่มีบล็อกสไลม์ขายอ่ะ เรามีแต่ slime ball อ่ะ วันนี้เรามีสินค้าจำกัดอ่ะ ขายได้แค่สองคนต่อลูกเท่านั้นอ่ะ
You could craft your own slime block if you had nine slime balls.
I need slime and fast.
But I just.
Quickly, there's no time.
Ugh, whatever.
A round of slime balls for everyone, please.
เดี๋ยวเรามี slime ball แค่แปดลูกเองอ่ะ เราต้องการอีกลูกหนึ่งเพื่อที่จะ craft บล็อกสไลม์ได้อ่ะ
Need to find another way to get some more slime, and quick.
On it.
เฮ้ยลูคัสช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม
Favor?
ถ้าช่วยได้ฉันก็จะช่วยนายนะ
I need
ฉันต้องการ slime ball น่ะ
really good explanation.
ไม่ว่าพวกเธอจะทำอะไรอยู่ ฉันเอาด้วยแล้วกัน ขอบใจมากลูคัส บอกแล้วไงว่าเขาใช้ได้ จริงๆแล้วหมอนี่ก็เจ๋งดีเหมือนกัน
Cool, is he?
Remains to be seen.
It's crafting time.
So you guys been building together long? You've got good chemistry.
Are you jealous?
I'm just saying, I think it's cool you have a team that works so well together.
You're totally jealous. How's it going, Jesse? You know how to do this. Slime in every slot, and uh, every slot a slime. Ta-da! One slime block. Gross.
I'll take that. Right there.
เต็มที่เลยเจสซี่ ช่วยดันฉันหน่อยแล้วกัน เออไก่ฉัน ไก่สุดที่รักของฉัน ปิดตาไว้เร็ว เดี๋ยวมันจะจิกตาเราเอานะ ปิดตาเร็วทุกคน ไปเร็วพวกเรา
Hey!
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Minecraft Story Mode นะฮะ episode หนึ่ง part ที่ สอง นะฮะ